จากการที่มีคนโพสต์ให้คำแนะนำสุขภาพค่ะว่า อุจจาระผิดปกติวันละ สามถึงสี่ ครั้งเสี่ยงสมองส่วนรับรู้เสียหายค่ะ ทางโรงพยาบาลราชวิถี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ตรวจสอบชี้แจงข้อมูลว่าไม่มีข้อมูลจริงนะคะ ไม่มีข้อมูลทางวิชาการและการแพทย์แผนปัจจุบัน ที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ของอาการอุจจาระผิดปกติ ที่เกี่ยวเนื่องกับการเสียหายของสมองส่วนการรับรู้นะคะ ว่าไม่ได้มีส่วนสัมพันธ์เชื่อมต่อกัน แต่ถ้าอุจจาระมากผิดปกติจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน อันนี้ส่งผลกระทบกับสุขภาพแน่ๆ ควรจะเข้าพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการแล้วก็ทำการรักษาค่ะ
อืม ดังนั้นนะครับขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลนี้ครับและขอความร่วมมือไม่ส่งไม่แชร์ต่อผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับและเพื่อให้ได้รับข้อมูลข่าวสารจากโรงพยาบาลราชวิถีติดตามได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ราชวิถี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับ